โหเสียดายมาก
พลาดนิดเดียวเหลือเชื่อไปไม่ได้
ๆเลย น่าเสียดายจริง
ยกห้านิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เออเป็นไม่ได้นี่
ๆโอ้โหกินไปกินไปครึ่งเกือบครึ่งคอแล้ว
เอาละโชคดีเต็มที่แล้วมีอะไรจะคุยกับแฟนมวยทางบ้านหน่อยนะ
นี่นะโอ้โหถือว่าต่อยได้ดีนะโชคดีนี่หยุดหายไปนาน ถือว่าโชคต่อยดีมากๆ
ต่อยดีเยอะต่อยเยอะมันอยู่นานต่อยดีเยอะ โอเคเนาะ ครับผม สู้ๆนะเอาเย็บเย็บแผลเขาแตกนะครับ
นี่นะ เป็นแผลแตกนะครับ เป็นแผลแตกกลางหน้าผากนะ โชคดีนี่ไม่ใช่คังดุงใบนะ พี่ก็โชคดีนะ
เสียดายเสียเสียใจอยู่พี่เราพลาดเองครับ
คิดยังไงโชคดีตอนนั้นไปไปบวกศอกไปแลกหมัดเขา
จังหวะมัน
จังหวะมันพาไปว่างั้น โอ้โห ถือว่า ถือว่าน่าเสียดายมาก ๆ นะ น้ำน้ำน้ำ เดี๋ยวให้โชคดีพักก่อนนะครับ โชคดีพักก่อนนะ
ผ้าขอผ้าเลยชุบ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
โชคดีฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยเนาะ ก็ขอโทษทุกคนนะผม วันนี้ผมก็สุดแล้วผมก็สู้ใหม่ครับพี่ ยัง
พูดพูดโชคดีพูดถึงสภาพร่างกายของเราตอนนี้หน่อย
ก็ร่างกายผมว่าผมก็โอเคอยู่นะครับพี่ ก็ไปได้อายุสามสิบแล้ว
ก็
แต่ก็ยังยังโอเค
อายุสามสิบก็ถือว่ายังต่อยได้เนาะ
ถ้ามีวินัยมีนะรู้จักหน้าที่รู้จักวินัยมันก็ไปต่อได้ครับ ถ้าหลงระเริงหลงเวก็เรียบร้อยครับพี่ เราก็รู้อยากหน้าที่รู้อยากพักผ่อนรู้จักกินรู้จักอะไร
ยอดศิลาโอ้โหย
แล้วศิลาโอ้โห นี่โชว์ฟอร์มดีอีกแล้ว
เสี้ยววินาที เกมมันเปลี่ยนได้นะของเรานะมันเนี่ยมันมวยมันอยู่ตรงนี้จริงนะ
ครับผม
รู้ไหมว่ายกสุดท้ายนี่ ตอนล้มนะเป็นรองประมาณสองสามหนึ่ง
ก็ เห็นเห็นเขาบอกว่าใช่ครับเป็นเสมอครับ
ชิงด
ครับผมชิงดำครับผม ก็เลยลูกพี่บอกก็ให้เดินอัดตรงนี้ครับ
อืม
ก็พอดีก็แตกพอดีผมก็เลยทำได้ครับ
ำจังหวะที่เราล้มดอกแรกนั้นถือว่าเราก็ยังใจยังไม่ตกใจนะ
ไม่ไม่ครับผมไม่ครับ
ก็ต้องเอาคืนให้ได้
ครับผม
แล้วก็จังหวะตัดสินใจเดินบุกเข้าไป
ครับ
แล้วก็หมัดนั้นไปไง หมัดที่ศอก
ก็ สองครับผม
ศอกศอกไหนซ้ายหรือขวา
ใช่ครับ
นี่นะ โอ้ที่ขวาให้พี่โชคดีก็เตะรอบหนึ่งโอ้แตกอีกแล้วนะ
กี่ไฟต์แล้วเนี่ย ชนะมา
เก้าครับผม
โอ้โห
ก้าวไฟ
นี่
ก้าวไฟก็ถือว่า
ฮอตจริง ๆ นะ
เวทนี้โอเค
โอเคครับผม
ได้ตลอดต่ำวันนี้ได้ไหม
ทางวันนี้ก็สิบเจ็ดได้ครับ
ได้สิบเจ็ดนะ วันนี้เก็บชัยชนะอีกไฟแล้วเอาละจะขอบคุณใครมั่งยังไง
ก็อยากขอบคุณทีมงานชาวห้าพยัคฆ์ครับผม แล้วก็เชียร์ชาวสุโขทัยครับ แล้วก็เพื่อนเพื่อน FC ทุกคนครับ
อาชีพไหมวันนี้
ก็ลูกลูกลูกพี่ครับไม่พี่
ลูกพี่เป็นคนจัดการให้นะเอาละนี่ก็ถือว่า
นี่ ฟอร์มฟอร์มชนะมาเก้าไฟต์นี่
จากสองห้าวันนี้คนที่สองวินนี่มาสองคนนี่สองคนใช่ไหมเอา
ถึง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 เวลาหรือยัง
ความยาวบ้างพี่
ถึงเวลาหรือยังที่จะต้องการแบบแชมป์เวทีมวยมาตรฐาน
อยากได้แชมป์ประเทศไทยครับ
แชมป์ประเทศไทยรุ่นรุ่นรุ่นเท่าไหร่อะน้องชาย
ร้อยสิบแปดอะไรครับ
ร้อยสิบแปดนะ
ครับ
ตอนนี้เป็นใครเป็นอยู่ พี่เกใครเป็นอยู่ตอนนี้
ไม่รู้ตรงนี้มันมันเช็คมันเยอะมันมีหลายรุ่น เอาละก็ประมาณนี้ประมาณนี้หลังเกมนะหลังเกมยอดศิลาโอเคคุยกับเทรนเนอร์หน่อยว่าเป็นไงบ้างวันนี้
อะ วันนี้ทำสำเร็จก็อยากขอบคุณใครบ้างครับอ่ะอีกรอบหนึ่ง
ก็อยากขอบคุณทีมงานเจ้าพยัคฆ์ครับผม แล้วก็เสียชาติสุโขทัยครับผม แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ
อืมแต่ที่แน่ๆก็คืออยากชิงแชมป์
ขอบคุณครับ
118 ประเทศไทยนะฮะอ่ะขอให้ได้ชิงแล้วก็ขอให้ได้แชมป์นะน้องชายนะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง
นี่ครับเจ้าเอ็มนะฮะเจ้าเอ็มยอด
YouTube Sorphattanachai ครับ เป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อๆไป